สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับท่านนะครับเข้าสู่รายการ Stock Signal นะครับวันนี้วันสุดท้ายนะครับวันนี้ก็มีประเด็นนะที่เกี่ยวข้องกับในส่วนตัวหุ้นนะครับวันนี้ผมคิดว่าต้องมาคุยแล้ว นะเพราะว่าในช่วงเช้าครับนะวันนี้นะครับปริมาณการซื้อขายอันดับหนึ่งนะครับแน่นอนครับหนีไม่พ้นนะครับหุ้นไทยออยล์ นะครับวันนี้เนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงด้วยนะครับลบไปถึงมาสัก 5-6 นะครับ 5-6% นะเดี๋ยวดูก่อนว่าราคาล่าสุดรู้สึกว่าช่วงเช้าเนี่ยกระเตื้องขึ้นมาหน่อยแล้วลบไปเหลือเพียงแค่ 4% แต่เห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยวอลุ่มเยอะนะครับลงมาแรงทีเดียวนะครับมีประเด็นอะไรหรือเปล่าแนวนี้เราก็เชิญนะครับนักวิเคราะห์เรานะครับพี่พึ่งเรานะครับซึ่งเป็นคนที่ดูแลในกลุ่มที่เป็นพวกพลังงานนี่แหละนะครับมาคุยหน่อยนะฮะว่าหุ้นท็อปเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะมีประเด็นอะไรหรือเปล่านะครับแล้วสถานการณ์ณตอนนี้ต่อไปนะครับต้องจับตามองอะไรบ้างนะครับคงจะไม่ถามเรื่องในเรื่องตัวท็อปอย่างเดียวแล้ววันนี้ไหนๆเชิญพี่พึ่งเข้ามานะครับกลุ่มเดินเรือนะฮะวันนี้ก็ถือว่าราคาหุ้นเนี่ยกลับฟื้นตัวขึ้นได้ดีนะเป็นกลุ่มที่วันนี้เขียวเลยนะ RCL เนี่ยบวกแรงเลยนะครับหุ้น Precious ก็บวกนะครับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับตัวธุรกิจ Freight Forwarder เนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มเดินเรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างขึ้นมาดีนะวันนี้ก็เป็นว่าเชิญพี่พึ่งเข้ามาครับมาคุยกันนะครับประเด็นนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่วันนี้ขอถามเรื่องแรกก่อนครับพี่พึ่งครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ยิ้มแย้มนะครับมาครับถามเรื่องท็อปก่อนเกิดอะไรขึ้นครับอยู่ดีเมื่อเช้าเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยเป็นหุ้นแนะนำประจำเดือนด้วยครับพี่พึ่งครับผมก็ดูนั่งดูเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยขึ้นมาถึง30บาทนะฮะน้องทีมงานเนี่ยครับเดินผ่านบอกเฮ้ยพี่เอกท็อปเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่ามาดูแป๊บเดียวจาก30บาทเอ้ยลงมาเลยลงมาแรงทีเดียวเกิดอะไรขึ้นบ้างครับพี่พึ่งครับในช่วงเช้าครับท็อปครับ
ค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะก็คือมีข่าวออกมานะคะเกี่ยวมันก็คือเกิดเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลบริเวณทุ่นผูกเรือกลางทะเลนะคะหรือเรียก
อืม ครับ
ใช้ศัพท์สั้นๆก็คือ SBM 2นะคะ
อืม
ถ้าหลายๆท่านคุ้นชื่อเนี้ย ก็คือเหตุการณ์คล้ายๆกันมันเคยเกิดขึ้นกับไทยออยล์มาแล้วเมื่อตอนปี 2023 นะคะ
อ๋อ ครับ
มันก็เกิดเหตุที่ทุ่นนี้แหละเพียงแต่ว่าเหตุครั้งนั้นกับเหตุครั้งนี้มันไม่เหมือนกันเดี๋ยวขออธิบายนิดนึงแล้วกันตอนปี 2023 ตอนนั้นน่ะมันเป็นเกิดเหตุความเสียหายกับตัวไอ้ทุ่นตรงนี้เลย
อืม ครับ อื
นะคะแต่ว่าสิ่งแล้วก็น้ำมันที่รั่วออกมาเนี่ยก็ปริมาณค่อนข้างเยอะเหมือนกันตอนรอบนั้นน่ะน้ำมันรั่วออกมาประมาณ60,000
ม ครับ
ลิตร โดยคร่าวๆแต่ว่ารอบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นลักษณะของ
ครับ อืม
มันเกิดลมกรรโชกแรงแถวแถวบริเวณตรงนั้นมันทำให้ระบบือันไอตรงวาล์วของทุ่นนะคะมันก็เลยเหมือนทำการป้องกันตัวเองป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายก็คือระบบมันจะปิดวาล์ว
อ ม ครับ อืม อ๋อ
ทีนี้พอช่วงจังหวะปิดวาล์วอะค่ะเพื่อจะดึงแบบ
ครับ
ปลดท่อออกจากเรือที่กำลังขนถ่ายอะไรเงี้ยมันก็เลยมีน้ำมันส่วนหนึ่งอะที่มัน
อืม
spill ออกมา
อ๋อซึมรั่วไหลออกมาอ๋อ
อ่า อ่าแต่ว่ามันไม่ใช่ความเสียหายมันเป็นระบบ
ครับ อืม
preventive ต้องเราเข้าใจจุดนี้นิดนึงก่อนนะคะแต่ว่าใช่มันมีน้ำมันรั่วไหลออกมาบางส่วนซึ่งโดยคร่าวๆเนี่ยหน่วยงานภาครัฐเขาก็ประเมินว่าน่าจะมีปริมาณน้ำมันที่รั่วออกมารอบนี้ประมาณสัก
อ๋อเหรอฮะ ครับ อืม
20,000 ลิตร ก็คือถ้าเทียบกับครั้งที่แล้วมันก็ถือว่า
อืม น้อยกว่าครั้งที่แล้ว
น้อยกว่าครั้งที่แล้วแล้วอยากจะสิ่งที่อยากจะเน้นก็คือว่าครั้งที่แล้วมันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวทุ่นจริงๆแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่มันเป็น
ใช่ไหมฮะ อ๋อ ครับ อ๋ออ่าครับ
ระบบป้องกันตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าณวันนี้ตัวทุ่นมันไม่มีความเสียหาย
อืม
นะคะ
ครับ
แล้วก็มันก็ไม่มีผลกระทบกับการดำเนินงานโรงกลั่นด้วยนะคะเพียงแต่ว่าสิ่ง
อื มครับ
immediate ที่ต้องทำนะวันนี้ก็คือทางไทยออยล์ร่วมกับภาครัฐก็คือดำเนินการเรื่องของการขจัดคราบน้ำมันนั่นแหละอันนี้แน่นอนต้องทำทันทีแต่ว่าในส่วนของเรื่องว่าจะกลับมาใช้ทุ่นได้เมื่อไหร่อันนี้ค่ะก็คง
อืม ครับ อืม อ่า
คือต้องรอหน่วยงานภาครัฐเขาพิจารณาอนุมัติแหละเพียงแต่ว่าเราคิดว่ามันไม่ได้จะใช้เวลานานเหมือนรอบก่อนเพราะว่ารอบก่อนมันเป็นความเสียหายที่อุปกรณ์มันต้องหยุดซ่อม
อ๋อ ครับ ครับ อืม
อันนั้นหยุดไปประมาณปีครึ่ง
อื
แต่รอบนี้มันแค่เป็นเรื่องของการรออนุมัติจากหน่วยงานภาครัฐซึ่งเราคิดว่าคงไม่ได้ต้องใช้เวลานานเพราะว่ามันอุปกรณ์ไม่ได้เสียหายแค่จัดกลับมาต่อกันก็ใช้การได้เหมือนเดิม
ม อ่า อ๋อโอเคครับ
นะคะอันนี้อยากจะเท้าความให้ฟังก่อน
ครับ
ทีนี้ประเด็นถัดมาในแง่ของตัว
อืม
สมมุติว่าภาครัฐพิจารณานานใช้เวลานานเหลือเกินไม่อนุมัติสักที
อ่า
ถามว่าแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับไทยออยล์คืออะไรนะคะ
ครับ จะส่งผลอย่างไรใช่ไหมฮะครับ
มันก็อาจจะทำให้เขาจะต้องมีค่าขนส่งเพิ่มขึ้นนะคะ
อ๋อ
ถ้า เพราะว่าถ้าใช้ทุ่นไม่ได้มันก็ต้องมีการขนส่งเรือใหญ่มาเรือเล็กต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ในแง่ของค่าขนส่งเขาเพิ่มขึ้นประมาณสัก50
ครับ
เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะ
อืม
ถ้าให้พอเห็นภาพง่ายๆสมมุติว่าเขาต้องใช้ การดำเนินการแบบนี้ไปตลอดครึ่งหลังของปีนี้เลยสมมุติเฉยๆนะ
ครับ อ่าสมมติครับเอาแบบแย่นะ worst case ใช่ไหมครับพี่พึ่งแบบ
ก็จะทำ
นี้
worst case
ครับ
ก็คืออาจจะต้องใช้สมมติทั้งครึ่งหลังที่เหลือของปีไปเลยอย่างเงี้ยมันจะ
อืม
impact กำไรปีนี้ประมาณเท่าไหร่นะคะเราก็ลองรันตัวเลขออกมามันก็อาจจะเป็น
ครับ
downside สำหรับกำไรประมาณการกำไรปีนี้สักประมาณ 4%
อ๋อครับ
แต่ว่า ก็อยากจะย้ำว่าในความเห็นเราเราคิดว่ามันไม่น่าจะไปถึงจุดนั้น
ไม่น่าโอกาสเกิดยากนะครับโอกาสเกิดยาก
ในความเห็นเรานะคะจาก situation ที่เราเห็นณวันนี้
ครับ
นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องของ
อืม
ความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมหรือว่าบุคคลที่3อะไรอย่างเงี้ยทางบริษัทเขาก็มีประกันครอบคลุมตรงส่วนนี้อยู่แล้วนะคะอย่าง
อืม ครับ อืม
ประกันความเสียหายต่อบุคคลที่3เนี่ยเขาก็มีวงเงินอยู่ประมาณ50ล้านเหรียญนะคะแต่ว่ามันก็มี
ครับ
deductible amount ประมาณ 200,000 เหรียญแล้วก็ในส่วนของประกันความรับผิดต่อสิ่งแวดล้อมนะคะอันนี้เขาก็มีวงเงิน25ล้านเหรียญนะคะ
อ๋อ ครับอืม
ก็ deductible ประมาณ1ล้านเหรียญนะคะก็ เดี๋ยวมาดูว่าสุดท้ายแล้วค่าใช้จ่ายมันจะมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าก็สบายใจได้ระดับหนึ่งว่าเขาก็มีประกันครอบคลุมตรงส่วนนี้อยู่นะคะ
อืมครับ
ทีนี้ อันนี้เล่าในแง่ของปัจจัยพื้นฐานไปแล้วทีนี้อาจจะมาทัชในแง่ของตัวแล้วราคาหุ้น
ครับ
reaction เป็นยังไงตอนรอบที่แล้วที่เราเห็นตอนปี
อ่า
2023 ตอนนั้นนะคะช็อตไอ้วันแรกที่มีข่าวอ่ะ
ตอนนั้นช่วงเดือนไหนครับพี่เพิ่งจำได้ไหมครับผมเอาชาร์ตมาให้ดูเลยเนี่ยของเอากันยาเหรออ๋อโอเคกันยา
ก็ เดือน กันยาค่ะ 3 กันยา อันนั้นน่ะวันนั้นเพิ่งไปดูย้อนมาแล้วช็อตนั้นวันแรกที่ข่าวออกก็คือโดนไป 5%
ช่วงนี้นี่
ค่ะ
โอเคช่วงนี้ครับ
แล้วก็จากนั้นก็คอนโซลดึกๆดักๆอยู่ประมาณสักเดือนกว่าๆ2 เดือนนะคะหลังจากนั้นก็กลับมาเล่นกลับมาขึ้นไปกลับมาเล่นใหม่
ครับ เล่นใหม่
นี้อีกเคสหนึ่งที่อาจจะคล้ายๆกันก็คือตัว
อืม
SPRC ก็เคยมีข่าวเรื่องของทุ่นน้ำมัน
ครับ
แบบคล้ายๆกันนี่แหละของ
อืม
SPRC ตอนนั้นเกิดเหตุประมาณเดือนมกราปี 2022 อันนั้นช็อตแรกโดนไป
อ๋อ โอเค
9% นะวันแรกที่มีข่าว แต่ว่าของ SPRC เขาระยะเวลาคอนโซลดูสั้นกว่าเท่าที่ไป
อ๋อตรงนี้
track ดูแค่ประมาณแบบ2 week อะไรประมาณนั้นน่ะแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมา
ครับ อืมอืมช่วงนี้อ๋อครับ
เล่นเป็นปกติ
ครับ
ก็เลยเราก็เลยคิดว่าถ้าด้วยเทียบกันนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งที่แล้วกับครั้งนี้ค่ะเราคิดว่าครั้งนี้มัน
อืม ดูจะเบากว่า
magnitude มันเบากว่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าในแง่ของราคาหุ้นเองก็ไม่น่าจะต้อง
อืม
react แรงขนาดนั้นแล้วก็ไม่น่าจะต้องนานขนาดนั้นด้วยอะค่ะ
อืม อืมครับนะครับ
เราก็เลยมองว่า ถ้าราคาหุ้นที่ย่อลงมาเราคิดว่ามันก็เป็นโอกาสในการทยอยสะสมนะเพราะว่าถ้าเราดูในแง่ของตัวค่าการกลั่นซึ่งเป็น
อืม
key driver ของ earning เขาจริงๆอะค่ะไตรมาส 2มันก็คือปรับตัวดีขึ้นค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับไตรมาส 1ไตรมาส2 เฉลี่ยตอนนี้มัน
ครับ อืม อืม
5.2 เหรียญนะคะเทียบกับไตรมาส1ที่ 3.1 เหรียญก็คือขึ้นมา 2 เหรียญนะคะมันก็มีนัยยะกับภาพของผลประกอบการไตรมาสที่2ของเขา
ครับ ครับโอเคนะอันนี้ก็ นะครับคิดว่าวันนี้พี่พึ่งมาเนี่ยนะครับตอบคำถามเคลียร์เลย นะว่าสาเหตุที่ราคาหุ้น TOP เนี่ยลงเพราะอะไรนะครับแล้วก็ดูจากปัจจัยนะแล้วก็ข่าวที่เข้ามาตอนนี้นะครับแล้วก็ผลกระทบแล้วก็น้ำมันที่มีการ split ออกมาเนี่ยรั่วไหลมาเนี่ยตอนนี้นะครับต้องบอกว่ามันก็มีเหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้ายกเคสในอดีตเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น TOP หรือ FCRC เนี่ยก็เคยเกิดเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลแล้วช่วงก่อนหน้าบอกว่าราคาน้ำมันที่มัน split ออกมาถือว่าเยอะด้วยนะฮะแต่รอบนี้ถือว่าเหตุการณ์เบากว่านะเพราะฉะนั้นก็ดูจากเหตุการณ์ในครั้งในอดีตนะครับส่วนใหญ่ก็เกิดเหตุการณ์เนี่ยคนจะตกใจนะก็มีการขายหุ้นมาก่อนท้ายสุดแล้วครับพอสถานการณ์มันกลับมาอยู่ในภาพปกตินะครับราคาหุ้นก็จะกลับมายืนแล้วคำถามต่อไปคือเราจะมอง outlook อย่างไรเพิ่งบอกว่าเราก็ต้องมองว่าตัวค่าการกลั่นเนี่ยนะฮะณปัจจุบันนี้เราก็มองไปข้างหน้าเนี่ย มันมีโอกาสที่จะฟื้นได้หรือเปล่าวันนี้ก็เอา paper นะที่พี่พึ่งเขาเคยพี่พึ่งเขามีอัปเดตแล้วกันนะพวกราคา commodity นะครับนักลงทุนก็สามารถจะเข้าไปดูได้นะทุกวันอังคารพี่พึ่งจะมีการออกในส่วนตัวบทวิเคราะห์นะครับว่าจะเป็นพวกค่าการกลั่นราคาถ่านหินราคาน้ำมันนะครับ spread ปิโตรเคมีนะครับมีอยู่ใน paper นี้ครบเลยนะแล้วก็จำได้ว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาพี่พึ่งก็เขียนในส่วนตัวเรื่องค่าการกลั่นด้วยว่ามันกำลังเริ่มฟื้นมานะครับในภาพที่เป็น week นะขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวดูซิ6เหรียญนะครับพี่พึ่งผมจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่นะ
Week ล่าสุดคือ 6.8 ค่ะ
6.8 เหรียญนะครับขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวกราฟให้ดูด้วยนะครับว่าค่าการกลั่นเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นมานะมันก็มองว่าเอ๊ะถ้าราคาลงมาแบบนี้นะครับแล้วคนตกใจรอบแรกแต่สถานการณ์สามารถจะควบคุมได้นะครับท้ายสุดแล้วคนจะมองอะไรก็คือว่ามองเรื่องกับตัวเรื่องค่าการกลั่นนี่แหละซึ่งต้องบอกว่าก็กำลังเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาดีจะถามพี่พึ่งหน่อยครับว่าค่าการกลั่นนะครับณช่วงนี้นะเป็นช่วงมาสักเริ่มต้นไตรมาส2เนี่ยมันจะเป็นช่วง seasonal ไหมครับค่าการกลั่นเนี่ยมันจะเป็นการครับพลิกฟื้นได้ไหมขึ้นมาได้ต่อเนื่องไหมครับช่วงนี้ครับ
คือคิดว่าโมเมนตัมอะค่ะน่าจะยังไปต่อได้อีกระยะหนึ่งนะคะในภาพ near term เพราะว่าเราก็เข้าสู่ driving season แล้วนะคะก็คือเข้ามาเมื่อปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมาวันที่ 30นะคะแล้วก็ปกติ
ครับ อ๋อ
driving season ในอเมริกาเนี่ยก็จะอยู่ไปถึงประมาณต้นเดือนกันยานะคะก็โมเมนตัมก็คิดว่าไตรมาส2อะเฉลี่ยค่าการกลั่นก็น่าจะดีกว่าไตรมาส1พอสมควรเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็สะท้อนมาในภาพของตัว
อ่าครับ อืม
earnings ของบริษัทด้วยแหละก็น่าจะเป็นภาพcore earnings ที่เติบโตขึ้น Q on Q
โอเคนะอันนี้ก็เป็นภาพ outlook นะครับในเรื่องค่าการกลั่นด้วยนะแล้วก็ในส่วนของตัวงบไตรมาส2ด้วยนะครับก็ได้น่าได้อานิสงส์นะจากในส่วนของตัวค่าการกลั่นนะที่มันยังอยู่ในภาพที่น่าจะมีการฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าราคาหุ้น TOP มาดูชาร์ตหน่อยนะวันนี้ขอดูชาร์ตนะครับมาดูอีกครั้งว่า เป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าจริงก็เป็นหุ้นที่ แหมเชียร์ไปเลยนะฮะ หุ้นแนะนำประจำเดือนผมนะครับเชียร์ไปรู้สึกแจ็คพอตนะครับพี่พึ่ง <laughs> เชียร์ไปเลย ราคาลงมานะเอาเป็นว่าผมเชียร์เป็นรายเดือนนะวันนี้เนี่ยผ่านมาสักต้นเดือนละ ราคาเอาต่อให้หน่อยนะวันนี้ราคาย่อลงมานะครับก็ขอมองว่าถ้าวันนี้นะครับยืนเนี่ยวันนี้ผมเขียนไปในไลน์แล้วส่งมาให้นักลงทุนแล้วครับว่าราคาหุ้น TOP ที่ลงมาวันนี้นะครับแนวรับเนี่ยนะครับ26 27นะครับไฟบังคับละห้ามหลุดละแต่พอดีมาอะไรนะมาวิเคราะห์กันแล้วเนี่ยครับผมคิดว่ารอบนี้น่าจะยืนได้นะเพราะฉะนั้นการลงมาขาเนี้ยนะครับผมคิดว่าอาจจะมองว่าเป็นโอกาสแล้วกันนะก็คิดว่าแนวรับ26 27เนี่ยวันนี้น่าจะสู้นะครับแล้วก็คิดว่าราคาหุ้นน่าจะมีโอกาสการฟื้นตัวกลับขึ้นไปแต่ก็มีจุดเงื่อนไขปิดความเสี่ยงกันครับถ้าหลุดแนวรับนะ26 บาทลงไปเนี่ยผมอาจจะในแง่มุมตั้มนะครับอาจจะมีอะไรฮะลักษณะการปรับพอร์ตบ้างแล้วกันนะแต่คิดว่าให้น้ำหนักว่าน่าจะยืนสู้ได้ อันนี้ก็เป็นในส่วนตัวหุ้น TOP นะซึ่งก็วันนี้นะครับถือว่าเป็นบริการการซื้อขายอันดับหนึ่งหุ้นลงแรงนะครับเราก็มีประเด็นวิเคราะห์มาให้ครอบคลุมเลยครับว่าในแง่ของตัว sentiment ตอนนี้ครับเราจะทำยังไงดีกับหุ้นตัวนี้นะครับก็เอาเป็นว่าลุ้นกันครับในช่วงบ่ายนะครับคาดว่าอาจจะเห็นภาพของการฟื้นตัวกลับขึ้นไปเพิ่งถามหน่อยครับตอนนี้ข่าวณปัจจุบันนี้สถานการณ์ตอนนี้เขาคุมได้หรือยัง น้ำมันที่มันมีการ split มาตอนนี้เขาคุมได้ยังครับ
อ่า คือตอนนี้มันไม่ได้มีน้ำมันรั่วออกมาเพิ่มแล้วค่ะตอนนี้เป็นขั้นตอนของการขจัดคราบแล้วค่ะ
อ่า อ๋อโอเคครับอันนี้ก็ถือว่าเรียกว่าเร็วนะน่าจะเห็นภาพว่าความเสียหายอะไรมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับก็อยู่ที่กำจัดคราบน้ำมันอะไรนะครับที่ไหลเข้ามาในทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวหุ้นกลุ่มโรงกลั่นนะครับอ่ะคราวนี้เมื่อกี้ถามไปนะครับแล้วก็ขอแถมแล้วกันครับพี่พึ่งครับก็คือกลุ่มที่เป็นพวกเดินเรือนะครับจำได้อันนี้ครับเอาบทวิเคราะห์นะครับให้ดูหน่อยว่าจริงๆแล้วก็มีภาพของตัวกลุ่มเดินเรือนะครับแล้วก็พี่พึ่งเขียนไปรู้สึกว่าจั่วหัวด้วยนะเมื่อวันอังคารนะครับว่ากลุ่มเดินเรือเนี่ยนะครับอ่ะมีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยนะพอดีผมเปิดเอาภาษาอังกฤษมาดูหน่อยแล้วกันนะครับก็คือตัว
ค่ะ
Container Freight Rate นะครับ rose ก็คือว่าปรับขึ้นนะครับค่อนข้างดีเลยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับวันนี้ได้ส่งผลให้ราคาหุ้นตัว RCL เนี่ยวันนี้บวกไปสวนตลาดเลยนะครับ 4-5% เลยนะครับพี่พึ่งเขียนไว้ในบทวิเคราะห์แล้วว่าสาเหตุที่มันปรับขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรเนี่ยแต่ว่าอยากให้พี่พึ่งมารีวิวอีกครั้งนึงว่า RCL รอบนี้โอ้โหมันมาได้ค่อนข้างแรงเลยนะครับมาจากในส่วนของตัวดัชนีนะครับตัว Container Index เนี่ยครับมันมีการปรับขึ้นนะครับคราวนี้คำถามคือไอ้รอบนี้มันจะแบบ sustain ไหมพี่พึ่งครับไอ้ตัวดัชนีค่าระวางตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันจะต่อเนื่องไหมหรือว่ามันจะเป็นแค่ short term มองไงบ้างครับ
คือต้องเรียนว่าภาพshort term อะค่ะก็เรายังมองเหมือนเดิมว่าเราคิดว่ามันเป็นช่วงที่เขา
อืม
pause tariff 90 วัน
อ่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จีนกับอเมริกาที่ช่วงนี้ผ่อนคลายอะค่ะมันเป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนให้ในเรื่องของตัวการขนส่งทางเรือเนี่ยมันมี
ครับ
demand ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ
อ่านี้อ่า
อันเนี้ยมันก็เลยเป็น key driver สำหรับตัว freight rate แล้วก็
อื
อันนี้เป็น week ที่แล้วนะคะสิ้นสุดพฤหัสที่แล้วที่
ม ครับ อืม
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่ 6ใช่ไหมอันนี้พฤหัสตอน
วันนี้วันที่ 6 ครับ
week สุดท้ายของเดือนพฤษภา บวกขึ้นมา 10% week on week แต่ว่าล่าสุดอะค่ะคือที่ประกาศนะเมื่อวาน
อืม อื ม ครับ
ก็คือสิ้นสุดวันที่ 5 มิถุนาค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
เพิ่งไปดูแหละเพิ่งไปดูอะตัวไอ้ World Container Index อันเนี้ยค่ะมันจำขึ้นมาแบบ
ตัวนี้ ครับ
ใจ
ขึ้นอีกเหรอฮะ
week ที่แล้วมัน2,500ค่ะถ้าจำไม่ผิดพี่เอกช่วยเลื่อนขึ้นไปดูtable
อ๋อ
หน้าแรกอะค่ะ
หน้าแรกครับเดี๋ยวแป๊บนึง อ่า ตรงนี้ใช่ไหมครับสเปซ
อ่าใช่ week ที่ใช่ค่ะตรง current อันนี้ใช่ใช่ 2,500
นี่ไงตัวนี้ เดี๋ยวขยายหน่อยครับ
แต่ของนะวันพฤหัสก็คือที่ปิดนะเมื่อวานนะคะที่ไปลองเปิดดูเนี่ยขึ้นมาเป็น3,500ก็คือจำขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญ
2,500 ครับ เฮ้ยโอ้โห ขึ้นอีกแล้ว
week on week ก็เลยคิดว่าเป็น key driver ของราคา RCL วันนี้แหละ
โอ้โห อื ม
ก็คิดว่าโมเมนตัมก็น่าจะยังพอ sustain ต่อเนื่องได้ในช่วง short term
อืมโอเคครับอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าตอนนี้คือราคาเหมือนตัวดัชนีค่าระวางเรือคอนเทนเนอร์เนี่ยมันจัมขึ้นไปอีกนะครับจากเดิมที่เพิ่งบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยขึ้นไป10%นะฮะแล้วก็พอมาเช็คล่าสุดเนี่ยนะครับจาก2,500เนี่ยนะครับขึ้นไปถึง3,500บวกอีก1,000เลยนะเรียกว่าตอนนี้จัมขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับก็มาจากสาเหตุก็คือว่าตอนนี้คือว่ามันอยู่ในช่วงที่การเจรจาการค้านะครับเขามีการอะไรฮะมีการเขาเรียกยืดออกไปแล้วกัน90วัน นะก็คิดว่าคนต้องมีการเร่งนำเข้าสินค้านะครับพี่พึ่งครับเร่งนำเข้าสินค้ามากขึ้นนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ก็มีการขนส่งสินค้าเพิ่มขึ้นอันเนี้ยมันก็ส่งผลนะในส่วนของตัวดัชนีค่าระวาง ครับตัว World Container Index ให้มีการปรับตัวขึ้นโอ้โหถือว่าแล้วคิดว่ามองต่อไปสถานการณ์เนี้ยคิดว่าอาจจะ sustain ได้มันก็ทำให้ราคาหุ้น
คือคิดว่า sustain ได้แต่ว่าไอ้โมเมนตัมการขึ้นมันอาจจะไม่ได้ขึ้นแรงแบบอยู่ๆปื๊ด 3,500ไป5,000อะไรเงี้ยอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าคิดว่ามันก็น่าจะโฮอัพได้ปรับในระยะเวลาช่วงใน
ระยะสั้น อ่า โอเค อ่า
period 90 วันที่ยัง มีการผ่อนคลายเรื่อง tariff อยู่อะค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวBDI
ครับนะครับ
อะค่ะก็เห็นขยับขึ้นบ้างเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ขึ้นแรงเท่าเท่ากับตัวคอนเทนเนอร์
อ่าครับโอเค BDI เนี่ย อ่านี่มีชาร์ตอยู่ ครับอ่ะ BDI นะ อันนี้ดูชาร์ตได้นะครับในเครื่องนี้มีชาร์ตให้ดูนะครับอ่ะจริงก็วันนี้ก็ถือว่าขึ้นมาได้ดีเหมือนกันนะครับพี่พึ่งครับเนี่ยตัว
ก็ขยับขึ้นเหมือนกัน
ดัชนีค่าระวางเรือนะครับ Baltic Dry Index
เพราะ week ที่แล้ว ประมาณ 1,300ใช่ไหมคะ อันนี้มันล่าสุดมัน1,600ก็ขยับขึ้น
อ่าใช่ครับ อื ม
ก็เทรนไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
อืมโอเคครับอ่ะต้องถือว่ารอบนี้นะครับกลุ่มเรือนะครับถือว่าขึ้นมานะครับได้ค่อนข้างดีนะครับมาจากอะไรวันนี้ก็ให้ผลไปแล้วว่าถ้าดูในส่วนตัวที่เป็นดัชนีอ้างอิงนะไม่ว่าจะเป็นดัชนีตัว World Container Index หรือว่าดัชนีBaltic Dry Index นะฮะที่มันลิงก์กับตัวหุ้น RCL หรือ Precious เนี่ยวันนี้เนี่ยก็ถือว่าขึ้นได้นะครับตามดัตัวดัชนีนะก็เป็นหุ้นที่ เรียกว่าอะไรฮะอยู่ในภาพของการลักษณะการ trading แล้วกันนะพี่พึ่งนะเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยนะครับมันก็เล่นอย่างที่บอกไปว่ามันอยู่ในช่วงอะไรฮะการเจรจาในการค้า
ใช่
90 วันนี่แหละรู้สึกว่ามันจะไปหมดประมาณสักช่วงต้นเดือนกรกฎาคมครับนะเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็จะมีการเร่งนำเข้าสินค้ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับคราวนี้มองถามน้องพึ่งต่อไปครับรู้สึกว่าคนก็มาเก็งกันต่ออีกนะนอกจากเดินเรือ RCL Precious แล้วนะครับพวกกลุ่มที่เป็นพวก Freight Forwarder เนี่ย รอบนี้เนี่ยก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับตัวที่เป็นพวกรายได้จากการเดินเรือเนี่ยนะครับอย่างเช่นตัวชิโนอะไรต่างๆเนี่ยรอบนี้ก็ขึ้นมานะครับมีรีโอนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าก็เป็นสายการเทรดนักลงทุนเหมือนกันนะถ้าใครชอบหุ้นไซส์เล็กๆหน่อยแล้วก็เล่นตามในตัวเรื่อง ค่าระวางเรือต่างๆเนี่ยก็อาจจะ move มาเล่นพวกกลุ่มนี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นลักษณะการเล่น trading เก็งกำไรนะครับในภาพของกลุ่มเดินเรือนะครับอ่ะโอเคครับอันนี้ก็เป็นภาพนะครับที่ในส่วนตัวหุ้นนะที่ลงแรงก็คือ TOP วันนี้เรามาเคลียร์ประเด็นละนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะกลุ่มเดินเรือขึ้นแรงเราก็มาเคลียร์ประเด็นเหมือนกันนะครับพี่พึ่งครับอยากถามต่อไปครับในกลุ่มพลังงานตอนนี้นะครับต่อจากนี้ต่อไปเนี่ยน่าจับตามีเรื่องอะไรอีกบ้างไหมครับนอกจาก2กลุ่มนี้แล้วครับ
คือหลักๆอะค่ะเรา prefer ในส่วนของโรงกลั่นอย่างที่ได้เล่าไปแล้วนะคะเพราะว่าเรามองแนวโน้มค่าการกลั่นค่อนข้างเป็นเชิงบวกนะคะแต่ว่าในเชิงของตัวกลุ่มอย่างราคาน้ำมันดิบเองเราค่อนข้างระมัดระวังเพราะว่า
อ่า ครับ อืม อืม
ถ้าดูในเชิงของปัจจัยพื้นฐานนะคะมันค่อนข้างไปในทางของ over supply ของตัวน้ำมันดิบเพราะว่า OPEC Plus ก็จะมีการผลิตน้ำมันดิบเข้ามาในตลาดเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเพียงแต่ว่าในภาพสั้นๆมันก็อาจจะมีในปัจจัยแบบ ข่าวเข้ามาเป็นระยะระยะเรื่องของความกังวลเรื่องของการขัดแย้งกันระหว่างแบบ
อืม
ประเทศนู้นประเทศนี้อาจจะทำให้กังวลเรื่อง supply disruption หรือว่า
ครับ อืม
เรื่องของการคว่ำบาตรอเมริกาต่อประเทศนู้นประเทศนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นข่าวที่ทำให้ราคาน้ำมันอาจจะ
อืม
rebound ได้บ้างในช่วงสั้นเนี่ยค่ะ
อื
แต่ว่าถ้ามองแบบ
ม
ยาวหน่อยอ่ะ
ขา supply demand เลยใช่ไหมครับ
ก็ยัง ใช่ถ้ามองยาวหน่อยเนี่ยมันค่อนข้างกังวลในเรื่องของ
อืม
over supply เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันให้ราคาน้ำมันดิบมันขึ้นไม่ได้ไกลถ้ามันจะขึ้น
อืม อืมอืมโอเคนะอันนี้ก็เสริมเพิ่มเติมนะครับในเรื่องตัวฝั่งราคาน้ำมันนะพี่เพิ่งบอกไปว่าสั้นๆเนี่ยนะครับอาจจะมีการเขาเรียกว่านะฮะฟื้นตัวคือเล่นผันผวนนะตามข่าวเรื่องสงครามทางการค้าแหละนะครับมันก็มีข่าวช่วงบวกช่วงลบอะไรต่างๆราคาน้ำมันก็สวิงไปสวิงมาแต่ถ้ามองภาพยาวหน่อยเนี่ยอาจจะต้องไปดูในขาที่เป็นตัว supply นะซึ่งที่ผ่านมา OPEC Plus เขาก็มีการปรับเพิ่มกำลังการผลิตนะครับก็อาจจะทำให้ตัว supply เนี่ยครับมันก็ยังค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในตลาดนะแต่ demand ถ้าไม่เพิ่มเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพของการกดดันในส่วนตัวราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะขึ้นไม่ได้ไกลแล้วกันพี่เพิ่งทำ assumption ราคาน้ำมันนะครับในปีนี้มองเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปีนี้ทำเฉลี่ยประมาณ
เบรนท์
62ค่ะ
เบรนท์หรือเวสเท็กซัสครับ
เรนค่ะ
เบรนท์นะครับอ๋อ62เหรียญนะครับอ่ะโอเคราคาปัจจุบัน65เหรียญนะก็ถือว่าใกล้เคียงกับสมมติฐานที่พี่เพิ่งทำเอาไว้แล้วกันนะฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวเสริมเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับตัวเรื่องน้ำมันนะครับอ่ะอันนี้กลับมานะวันนี้คุยกับท่านผู้ชมหน่อยครับวันนี้ถามมานะครับมีคุณปรเมศนะครับมีท่านอื่นถามมาเดี๋ยวผมขอยกคำถามอันนี้เกี่ยวข้องพี่พึ่งนะครับเพราะว่าอยู่ในกลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยถามว่า PTTGC นะครับน่าซื้อหรือเปล่าอ่ะเอามุมในเชิงพื้นฐานก่อนครับพี่พึ่งครับ GC กลุ่มปิโตรเคมี นะราคาย่อๆลงมาแถวเนี้ยวันนี้ 19.9 แต่ก็ย่อไม่เยอะนะที่ผ่านมาเนี่ยราคาค่อนข้างฟื้นมาได้ดีเลยโอ้ตัวนี้ผมก็เชียร์นะครับใน paper ในเรื่องชาร์ตด้วยพี่พึ่งมองราคาหุ้น GC นะราคาปัจจุบันเนี่ยมองยังไงบ้างครับ
คือถ้าดู valuation นะคะดูอย่าง price to book อย่างเงี้ยตอนนี้เขาก็เทรดประมาณแบบ 0.4 เท่า book ก็ถือว่าต่ำมากๆ
อืม ต่ำ
ถ้าไปดูเทียบกับเฉลี่ยในอดีตนะคะแล้วถามว่าเลเวลนี้น่าสนใจไหมคือเราก็คิดว่าเป็น
ครับ
valuation ที่อยู่ในระดับที่น่าสนใจนะ เพราะว่าเราก็ต้องเอามา
อืม
match กับภาพในแง่ของตัวchemical spread นะคะ เราก็เห็นการฟื้นตัวในช่วงไตรมาสที่
ครับ
2 เพราะว่าไตรมาส1อะค่ะถ้าดูตัว chemical spread ที่เราใช้เป็นตัวแทนของเขาละกันที่เห็นกันชัดๆหน่อยก็อย่างตัว HDPE spread เนี่ยค่ะไตรมาส1เฉลี่ยอยู่ประมาณ 320 แต่ว่าพอมาไตรมาส2 quarter to date อะค่ะก็ขึ้นมาเฉลี่ยประมาณสัก 380 มันก็เห็นภาพของตัว spread ที่ดู improve ขึ้นนะคะก็เราก็เลยมองว่าเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่า
อืมครับ เป็น
earning momentum เขาอะค่ะก็น่าจะดีขึ้นแหละ เพราะว่า GC เองอย่าลืมว่าเขามีปิโตรเคมีเป็นส่วนเป็น majority ของ portfolio ใช่ แล้วเขาก็จะได้อานิสงส์จากเรื่องของตัวค่าการกลั่นที่ปรับตัวสูงขึ้นด้วย
ครับ
เพราะว่าส่วนหนึ่งเขาก็มีโรงกลั่น
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าในแง่ของตัว
อืม อ๋อ
โมเมนตัมของ earning ไตรมาส 2 ก็น่าจะดีขึ้นถ้าเทียบกับไตรมาสแรกนะคะ แล้วก็ประกอบกับ
อืม
valuation ที่อยู่ข้างล่างด้วย เราก็เลยมองว่าก็เป็นจุดที่น่าสนใจ
อืมครับอ่ะไทยเพิ่งต่อไปครับสมมติว่าโอเคมองในเรื่องตัวเรื่อง spread เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยถือว่ามันเริ่มฟื้นแล้วอันเนี้ยมาเจาะเรื่องข่าวเนี่ยนะเรื่องไอ้ตัวเรื่องการเจรจาการค้าเนี่ยสมมติว่านะครับในเงื่อนไขที่ว่าอย่างอเมริกาหรือจีนเนี่ยคือคุยกันได้สมมติเคลียร์กันละนะครับเอาเป็นมองเป็นข่าวดีแล้วกันผสมภาษีเนี่ยไม่ได้เก็บ base เป็นร้อยละลดลงมาเหลือสัก20-30อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถือว่ามันเคลียร์ละกลุ่มเนี้ยมันจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งไหมหรือว่ามันจะเป็นการ sell on fact เลยเพราะว่ามันขึ้นมาแล้ว พี่พึ่งมองยังไงบ้างครับ
คือคิดว่านะคะอันนี้ในความคิดเห็นนะคิดว่าถ้าแบบผลเจรจาออกมาเป็นเชิงบวกจริงๆอะค่ะคุณคิดว่ามันจะยิ่งเป็น
อืม ครับ
ผลประโยชน์กับกลุ่มที่เป็น commodity link ด้วยแหละ เพราะว่า
อืม
ณวันนี้ค่ะหุ้นอาจจะขึ้นมาบ้าง แต่ว่าก็ยังขึ้นมาแบบกล้าๆกลัวๆถ้าพูดกันจริงๆเพราะว่าขาหนึ่งคนก็ยังระมัดระวังว่าเอ้ยไม่รู้ผลการเจรจาจะออกมายังไง
ใช่ อืม
แต่ว่าถ้าแบบถึงวันนั้นออกมาแล้วแบบเฮ้ยเป็นเชิงบวกจริงอะค่ะ
ถูก ครับ
มันจะเป็น driver
อืม
ที่เข้ามาในเชิงของ demand แหละ เพราะวันนี้
อื
demand ยังค่อนข้าง
ม
อ่อนแออยู่ คนยังไม่ค่อยกล้า
ครับ
แต่ว่าถ้าถึงวันนั้นที่ภาพชัดปุ๊บเนี่ยก็แปลว่าคนเห็นชัดแล้วว่าเศรษฐกิจน่าจะมีโมเมนตัมของการเติบโตกลับมา
อืม
มันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราเห็นภาพของตัว demand ของ commodity อะค่ะ
อืม
มันกลับมาจริงๆจังๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละ
อืม
อันนั้นอ่ะมันจะเป็นอีกขาหนึ่งนะที่ทำให้เรามองว่าในแง่ของตัว spread ของ chemical อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะฟื้นตัวแบบจริงๆจังๆ
อืม
รอบนี้จริงๆต้องบอกว่าไตรมาส 2ที่เราเห็น spread ขึ้นนะคะ มันถูก drive มาจากฝั่งของต้นทุนวัตถุดิบที่มันปรับลง
ครับ อ๋อ
แต่ว่า ในรอบถัดจากนี้ไปถ้าผลเจรจาการค้าออกมาดีอย่างที่เราคาดหวังจริงๆอะค่ะ
อืม อืม ตรงนี้ครับ
Key driver มันจะมาจากเรื่องของ demand ด้วย
Demand supply อ๋อ
มันจะได้ภาพฝั่ง
ครับ
demand driven เข้ามาช่วยอีก
อืม
หนึ่ง
อืมโอเคครับอันนี้ผมถามต่อเลยเบื้องครับสมมติว่าทุกอย่างออกมาเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่ดีนะอันนี้ commodity เนี่ยมันก็จะมีหลายกลุ่ม นะมีทั้งถ่านหินน้ำมันปิโตรโรงกลั่นมีเหล็กมีหลายอย่างเลยส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็น sec อะไรนะ commodity ส่วนไหน ที่มันจะมีการเห็นภาพของการฟื้นตัวก่อนเพื่อนเลย หรือว่ามันจะมาพร้อมกันหมดเลยครับมันมองยังไงบ้างครับพี่พึ่งตรงนี้ครับ
คือพอดีไม่ได้ดูเหล็กอะค่ะอาจจะไม่สามารถ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาที่ดูครับ <laughs> เอาที่ดู
ไม่สามารถคอมเมนต์ตรงนั้นได้แต่ว่าถ้าใน space ที่
ได้ได้ได้ ครับ
cover อะค่ะเท่าที่เคยสังเกตมาในอดีตอะค่ะ
อ่า อืมครับ
กลุ่มที่มักจะเห็นขึ้นเร็วๆแบบขึ้นแรงๆเร็วๆก็จะเป็นในส่วนของตัว
อืม
chemical ตัวโรงกลั่น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ลงการโอเคครับ
หลักๆที่แต่ตัวถ่านหินเนี่ยจะไม่ค่อยแบบ อะไรอะ magnitude จะไม่แรงเท่า
อื
ก็คงขึ้นบ้างแต่ว่า
ม
magnitude จะไม่ได้แรงเท่ากับแบบ
ไม่ค่อยเท่ากับปิโตกับโลกันใช่ไหมครับ
เคมี ใช่ใช่ค่ะ
อืมโอเคนะครับอ่ะอันนี้ก็น่าจะเห็นภาพครับว่าสมมติว่าถ้าสถานการณ์ในเรื่องการเจรจาการค้าเนี่ยนะครับมันคลี่คลายไปในทางบวกนะ commodity เนี่ยเรียกว่าคงจะเป็นกลุ่มที่ทุกคนเล็งแหละนะเพราะว่ามันจะมีขาเรื่อง demand ที่เพิ่งบอกไปว่ามันจะมาแล้วนะครับแต่คำถามคือใครจะมาแรงใครจะมาแจ๋วกว่ากันนะเมื่อกี้ก็ได้คิดไปแล้วว่าน่าจะเป็นในส่วนตัวขาที่เป็นพวกปิโตรเคมีแล้วก็โรงกลั่น นะเป็น2 sector ที่น่าจับตานะครับในสายที่เป็น commodity นะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูคำถามอื่นนะครับ คำถามอื่นในเรื่องของตัว commodity วันนี้นะครับไม่ได้มีนะครับมีคุณบิดาบอลสวัสดีมานะครับ แล้วก็คุณดอยคิงนะฮะก็มานะครับเดี๋ยวนะฮะบอกว่าโอ้โหตลาดบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยครับน้องพึ่งครับตลาดเนอะ <laughs> ตลาดหุ้นไทยแหมจริงครับก็ต้องบอกว่าของเรา performance ยังไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ก็ลงต่อนะส่วนใหญ่ก็มองทิศทางคือซึมลงมาเรื่อยๆเลยนะครับเอาเป็นว่าก็ผมคิดว่าเราก็ตามดูไปครับนะผมคิดว่าในอีกมุมหนึ่งนะไอการปรับตัวลงมาของบ้านเราที่มันลงมาแรงๆนะครับมันก็อยู่ในจุดที่ผมคิดว่าคือมันอยู่ในจุดที่มันแย่แล้วนะครับถ้ามันมีเขาเรียกว่าแสงสว่างแล้วกันหรือมีจุดพลิกผันเนี่ยนะหุ้นมันอาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นได้นะครับก็คิดว่าคงต้องมาวิเคราะห์กันเรื่อยๆแหละครับเรามาติดตามตลาดแล้วเอาเป็นว่าถ้ามีข่าวเนี่ยเราคงไม่ตกรถแน่นอนนะครับแล้วก็มีคุณนวคุณถามมาว่ากลุ่มอาหารเครื่องดื่มนะครับมีแต่ลงนะครับแต่เป็นสินค้าจำเป็นเนี่ยถามว่าทำไมกลุ่มนี้ถึงลงนะครับผมมองว่ากลุ่มนี้คงจะเกี่ยวข้องกับตัวเรื่อง consumption นะครับการบริโภคในประเทศเนี่ยนะครับแล้วก็ที่ทางอะไรนะฮะทางกระทรวงพาณิชย์หรือแบงก์ชาติรายงานออกมาเนี่ยนะครับตัวเลขนะครับการอุปโภคบริโภคในประเทศเนี่ยนะครับก็ยังถือว่ายังชะลอตัวอยู่นะก็ทำให้กลุ่มค้าปลีกเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องสินค้าจำเป็นเนี่ยนะครับในรอบนี้ก็ราคาหุ้นเนี่ยลงมาหลายตัวนะครับลงมาเรียกว่าลงมารอแล้วแล้วกันนะครับเอาเป็นว่ากลุ่มค้าปลีกนะครับถ้าเป็นเน้นสินค้าจำเป็นตอนนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นจุด timing นะของการซื้อแล้วให้มันขึ้นเลยเนี่ยนะครับอาจจะต้องรอไปก่อนแต่วันนี้ครับเรามี paper เรื่องตัว IT Retailer นะครับเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรค้าปลีกทำไมกลุ่มนี้เนี่ยมันน่าสนใจนะครับเดี๋ยวว่าถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวจะเชิญพี่นัทที่เขาดูกลุ่มค้าปลีกนะครับมาคุยกันนะแต่มันจะแยกในสายกลุ่มค้าปลีกเนี่ยเป็นกลุ่มเรื่อง IT นะครับอันนี้น่าสนใจนะครับไว้มีเวลาก็เดี๋ยวจะเชิญพี่นัทเข้ามาคุยกันนะครับโอเควันนี้น่าจะมีคำถามประมาณนี้ครบครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่พึ่งมากนะครับรู้สึกว่าช่วงหลังนะครับเชิญพี่พึ่งมานะหลายครั้งแล้วนะครับเพราะมีประเด็นเกี่ยวข้องกลุ่ม <laughs> พอสมควรเลยนะครับหรือถ้ามีประเด็นนะครับวันอื่นนี่ก็อาจจะรบกวนพี่พึ่งนะครับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ได้ข้อมูลครบถ้วนเลยครับขอบคุณมากครับอ่ะวันนี้ผมพี่พึ่งแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ยินดี
พร้อมให้คุณเชื่อมต่อทุกการลงทุนใช้ชีวิตง่ายขึ้นอีกขั้นผ่านแอป Wealth Connect ครบจบในแอปเดียว ทั้งการซื้อการขายหุ้นไทยและต่างประเทศ แจ้งเตือนทุกข้อมูลแบบเรียลไทม์ไม่พลาดทุกข้อมูลสำคัญ รวมพอร์ตการลงทุนของคุณไว้ที่เดียว ฝากถอนโอนและจัดการบัญชีลงทุนได้อย่างสะดวกทุกที่ทุกเวลา เปิดบัญชีลงทุนออนไลน์ได้ง่ายและปลอดภัยผ่านแอป Wealth Connect จากหลักทรัพย์บัวหลวงได้แล้ววันนี้ มั่นคง มั่นใจ มืออาชีพ บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชน